จะบอกว่าพระเจ้าของเรานี้เป็นจริงมากๆ พระองค์ดูแลเรา ในทุกสิ่งส่วน แม้บางอย่างเราคิดไม่ถึงพระองค์วางแผนไว้สำหรับเราล่วงหน้าแล้วสำหรับคำพยานในวันนี้นะคะ อยากจะบอกว่า คือตัวข้าพเจ้าเองเนี่ย คือรับเชื่อมาแล้ว6 ปี ใช่ไหมคะพอพระเจ้าก็ประทานบุตรชายให้ก็คือผ่าคลอด หลังจากที่ผ่าคลอดมาใช่ไหมคะคือช่วงแรกอ่ะคือจะบอกว่า เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะเราจะมีรอบเดือนใช่ไหมคะก็คือหลังจากนั้นประมาณพอลูกชายได้ประมาณขวบ2 ขวบเนี่ยค่ะคือรอบเดือนจะมาไม่ปกติเลยก็คือมาบ้างไม่มาบ้างเผลอๆก็คือจะไม่มีเลย จนณปัจจุบันทีนี้พอ ได้มาที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่เนี่ยค่ะก็ได้เข้ามาแล้วก็ พระเจ้าแตะต้อง คือพระเจ้ารักษาร่างกายเราแล้วก็ผ่านคำอธิษฐานของพี่น้องตอนเช้าก็คือได้เข้าไปร่วมกลุ่มอธิษฐานตอนตี 5ค่ะอธิษฐานในภาษาพระวิญญาณแล้ววันนั้นก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะขอให้พี่น้องช่วยอธิษฐานเผื่อดีไหมก็คิดอยู่ในใจทีนี้ก็เหมือนกับว่าบอกไปเลยบอกไปเลยบอกพี่น้องเลยก็เลยตัดสินใจบอกพี่น้องว่าช่วยอธิษฐานเผื่อตัวข้าพเจ้าหน่อยได้ไหมว่าคืออยากจะเป็นประจำเดือนเพราะอยากจะมีลูกอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอพี่น้องอธิษฐานเผื่อในกลุ่มตอนตี 5นะคะรู้สึกว่าเหมือนมีความร้อนนะคะมีความร้อนเทลงมา คือเป็นการเหมือนการไหลลงมาทั่วทั้งร่างกายเหมือนพระเจ้าเอ็กซเรย์เราอะทีเนี้ยแล้วจะบอกว่าวันนั้นอะ จะบอกว่าวันนั้นคือรอบเดือนมาค่ะ <laughs> คือเป็นครั้งแรกที่แบบว่ารู้สึกเหมือนแบบมันเป็นรอบเดือนที่ปกติมากคือแบบจะบอกว่า เนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีเลยนะที่พระเจ้าสัญญาให้กับเราแล้วก็วันที่ในวันอาทิตย์อะค่ะก็ได้มาที่นี่อีกใช่ไหมคะคือเหมือนพระเจ้าสัญญาว่าเราจะ เปิดครรภ์ให้ผ่าน การวางมือของอาจารย์แล้วเหมือนในตอนนั้นอะเหมือนมีทูตสวรรค์จูงมือเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายมาให้ แล้วคือเหมือน ในสัปดาห์ถัดไปอะค่ะก็คือ ก็อธิษฐานกับพระเจ้าอีกแล้วทีนี้พระเจ้าตรัสผ่านสามีพระเจ้าก็บอกว่าคือสามีก็บอกว่า พระเจ้านำเด็กมาให้อ่ะเห็นเด็กทารก2 คนอ่ะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งลักษณะตรงกันเลยนี่คือการตอกย้ำพันธสัญญาของพระเจ้าที่พระเจ้าตอกย้ำในชีวิตของเราว่าเรา ทำให้กับเจ้านะคือเป็นอะไรที่พระเจ้าของเรามหัศจรรย์มากๆเลยค่ะแล้ว คือ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่เนี่ยคือเราทำให้เรามีความกล้าที่จะประกาศข่าวประเสริฐกล้าที่จะบอกกล้าที่จะเป็นคำพยานกับพี่น้องกับคนอื่นคนรอบข้างที่อยู่รอบข้างเราอยากจะบอกให้เขารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นจริงมากๆและพระองค์รู้จักเราในทุกทาง ขอบคุณพระเจ้ามากๆค่ะและขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ